shiba inu กลายเป็นเหรียญสิบอันดับแรกที่มี volume การซื้อขายสูงที่สุดในตอนนี้ สิ่งนี้บ่งบอกถึงอะไร ร่วมดมกาวไปกับผมในวันนี้ผมไฮยีน่าจะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเหล่านักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่องไฮยีน่ารายการข่าวสารด้านการลงทุนบนโลกคริปโตเคอเรนซีรายการที่เปิดพื้นที่สุดกาวให้นักลงทุนทุกวัย ได้แลกเปลี่ยนความรู้และแสดงความคิดเห็นกันได้แบบอิสระ ตามข้อมูลจาก WhaleStake แพลตฟอร์มบริการติดตามคริปโตแสดงข้อมูลให้เห็นว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา เหรียญหมามีมอันดับ สอง ของโลกอย่าง shiba inu ได้เข้าสู่ สิบ อันดับรายการที่มี volume การซื้อขายสูงที่สุด โดยเจ้ามือวาฬอีเธเรียมได้กว้านซื้อไปมากกว่า หนึ่งจุดหกสาม ล้านล้านเหรียญชิบะ เหรียญชิบะกลายเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่มีการซื้อขายมากที่สุดในขณะนี้ shiba inu ครองอันดับที่ แปด ใน สิบ อันดับแรก ตาม volume การซื้อขายตามเว็บไซต์ WhaleStake Stablecoin อย่าง ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี และ เอฟ ที ที ทั้งนี้ shiba inu ยังคงครองอันดับที่ ห้า ใน สิบ โทเค็นที่มียอดขายสูงสุด ร่วมควบคู่ไปกับเหรียญ ApeCoin Link เอ็ม อาร์ เค และ ยู เอ็น ไอ นอกจากนี้ WhaleStake ยังแชร์อีกว่า Blue Whale ศูนย์ศูนย์เจ็ดสาม เจ้ามือที่ซื้อ shiba inu อย่างแข็งขันในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ได้ซื้อชิบะก้อนใหญ่อีกครั้ง โดยซื้อเก็บเข้ากระเป๋าเงินมากกว่า หนึ่งจุดหกสาม แสนล้านชิบะ มูลค่าราวๆประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบ ยู เอส ดอลลาร์ shiba inu จำนวนมากกว่า สี่ร้อยสิบ ล้านล้านชิบะถูกลบออกจากอุปทานหมุนเวียน ในขณะที่ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านล้านเหรียญยังคงหมุนเวียนอยู่ในขณะนี้ ตามข้อมูลของชิบะเบิร์นจำนวน สามสิบเอ็ด ล้านล้านชิบะได้รับการลงทุนในโครงการ DeFi ต่างๆ และในปัจจุบันราคาของเหรียญ shiba inu นั้นมีการซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งสามสาม มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ แล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติม ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อน สวัสดีครับ